สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มาพร้อมกับคนรอคนรอ
ครับ
คนน้อยเด็กขี่กระตึกแปร
<laughs> หรือว่าใหญ่เป็นตาหัก
หักเออพี่น้องพี่น้องเขามักซื้อนี่เด้
เออแต่ว่าพี่น้องเขาคือมักมักใหญ่เป็นตาหักพะนะ
มักซื้อ หรือจะเอาใหญ่เป็นตาหักนี่
เอาได้คือเก่า
เอาใหญ่เป็นตาหัก
ได้
ฉายาใหญ่
ซะเนาะพี่
เราครับได้สู้เสื้อไป
น้องแม่ ได้สู้ซื้อ
มันก็ตั้งกันใหญ่มีตาหัก
เออใหญ่เออใหญ่ใหญ่มีตาหักอะไรเนาะเออใหญ่มีตาหักใหญ่เป็นตาหัก
อันเมาอันเมา
คัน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 ใหญ่เป็นตาหักอันคันเป็นบ้านข่อยนั่นเว้าใส่
โอ้อันนั้นเมาคือซั่น โอ้เว้าใส่บ่ได้เว้าใส่เว้าให้แม่นี่แม่
เออ อันใหญ่มีตาหักนี่ก็ บ้านข่อยก็เอิ้นเว้าใส่คือกัน
อืมคลิปนี้ บอกพี่น้องเฮา กินข้าวข้างทางคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆลมเย็นๆคิดฮอดยามไปลำ
คิดฮ อดเนาะเออ ยามเป็นลำแม่นี่แม่กินข้าวจอดกินข้าวปิ้งไก่ข้างทาง
อืม ตอนนี้สิไปไสนี่
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไปลำติ โอ้
คิดฮอดเด้คิดฮอดจันลอยเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่ลอย
แม่นครับ กินข้าวข้างทาง
คิดฮอด คิดฮอดอัน
ผม
อันทีมงานสอกินเกี้ยง
โอ
แม่นครับ
คิดฮอดการใช้พอ
้
หวังแม่ดุกหรือว่าทีมงานเนาะสู่ทุกคน
กิน
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆคิดฮอดจานลอยนั่นล่ะเพราะ
ข้าวข้างทางครับ
แม่น
ว่าเคยไปนำกันตะลอนตะลอนรถมีแขบจังซี่
แม่นว่ากิน
แท้
นี่รถจังซี่
รถขยะขี้กระตือกตัวนี้
ไอ้รถกระจายจิกระตือกจังซี่เนาะ กายาจิกระตือกจังซี่
<laughs>
เฮาสิไป
กินข้าวข้างทางอย่างเดียว
พ่ออั่นวิ่งร้านวิ่งไก่หม้องใดเฮาก็สิจอดกินจังซี่แล้วคิดฮอดแหม
โอ
แต่ว่าตอนนี้นั่น
้
เฮาสิเดินทางไปไสติ เฮาสิเดินทางไปชัยภูมิพี่น้องไปหนองบัวระเว
ไป อำเภอหนองบัวระเว
ไปบ้านครูใหญ่
ไปขึ้นบ้านใหม่
ไปขึ้นบ้านใหม่พี่
เป็นบ้านใหม่ครับ
โอ
น้อง
้
ไปขึ้นบ้านใหม่
เออ
เรือนครูใหญ่
โอ้ร่วมร่วมเดินทางไปนำกัน
ก็ได้ถือ แม่นเมื่อคืนนี้
ที่
อัน ไลฟ์สดเนาะ
แม่แม่
หลังจากไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ลง ซั่วสิได้ไปหลับไปนอนซั่วสิไปฮอดบ้านก็จะว่าตีสาม
ตีสามครับ
แต่มื้อเช้ายังพากันตื่นงัวเงียขึ้นจนได้
คน คน คนคนน้อยนอนถ้านอนอิ่มไปนี่
บ่ทันอิ่มอยู่ครับ
โอ้โหเบิ่งตาก็ได้พี่น้องตาพอตุ่มซูม ตาพอตุ่ม
ตีสามครับ
ตีสาม
เดี๋ยวที่ออกจากกัน
กินข้าวอิ่มแล้ว
แล้วพากันไปนอนนะครับ
ขึ้นรถไปนอน
นอนบ้านนี่ว่านั่น
คันว่าซั่นก็ไปขับรถเปลี่ยนพ่อมึงให้พ่อมึง มานอน
พี่น้องเขาว่า
มึงเรียกเอาสองทาง
พี่น้องเขาว่าอยู่ว่าอั่นเอ้าไปไสก็ไปนำว่าซั่นเอามาอยู่นำพี่น้องมาอยู่นำพามาทำมาหากินพี่น้องเพิ่นญ้องแม่ลำพองกับจานตายว่าขอบคุณเด้อที่เบิ่งอั่นลูกชายเอามาอยู่นำว่าซั่นบ่ให้ไปไสดอกพี่น้องอยู่นำกันนี่ล่ะ
ความจริงตั้งแต่กี้นั่นเว้าแล้วคือบักเส้นหน้าแข้งบักเส้นหน้าผากไว้แล้วกูสิบ่เว้ามันกูสิบ่อ่อนซ้อนกู
แม่น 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 <laughs> เป็นศูนย์หลายเด้ <laughs>
คือชาตินี้กูขาดแล้ว
เออ
อ่ะกูขาดแล้วคันในเมื่อเว้าบ่ฟังความกัน
เออ เออ เออ
มีแต่ค้านมีแต่บ่เอาเฮาเว้าบ่ค้าน
กลับมา มาอยู่นำงวดนี้ทรงไค
บักใหญ่มีแต่ค้าน
กลับมา มาอยู่งวดนี้ทรงไคเด้พี่น้องไคขึ้นกว่าเก่า
เอ้า เว้ากันแล้วล่ะตกลงกันแล้วล่ะต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้ต้องจั่งซั้นจั่งซี้ห้ามค้านคือข้อข้อสำคัญห้ามค้านโอมาแล
เออว่าเออ อืม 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 โอ้ โด้
ว
ขอบคุณแม่ค้า ขอบคุณแม่ค้านะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ ตำถั่ว ตำถั่ว
อื
เอาของเขาไปหาลูกทางพู้น
เป็นตาแซ่บ
ม
หาพี่น้องเรากินข้าวนำกัน เว้ากันไปนำกินข้าวไปพร้อม
พูดป๊าดเบิ่งกองข้าวเด้อ
ใช่
พวกเขาใหญ่ครับพวกเขาใหญ่
<laughs> อุ่นใจขนาดเดียว ส่ำกันกับบักน้อยน้อยเนาะของเขา <laughs>
พวกเขาใหญ่ครับ
เอาจกออกใส่จานไก่จกถึงวะ
เอาคนใหม่หรือของของของเจ้า
จั่งว่า เนี่ย ว่า
อัน
ว่าสิบ่เอานะ
อันอันอันที่ที่เป็นไม้อันที่เป็นอันอันตีนน่ะใส่ถุงเด้อจ้ะจ้ะ
ครับผม
เฮาเป็นตัวอันนี้เส้นตีนน่ะก็ใส่ถุงจ้ะแต่ว่าอันเอามานั่นตัวหนึ่ง
ครับ <laughs> สามคนกินไก่ตัวหนึ่ง
<laughs> จ้ะแตะจ้ะ
อุปาดโธ่ โพดแล้วพี่น้อง สามคนกินอยู่สามแยกไดโนเสาร์หรือว่าสามแยกภูเวียงนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นะครับ บ่ได้กินโดนแล้วผ่านไปผ่านมาพี่น้องเรามาทางนี้ก็
จ้ะ
อุดหนุนสินค้านะครับพี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งกาซื้อฝากลูกฝากหลานแหน่น้ำลายไหลผมก็ได้ <laughs> โอ้ยบ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่เนาะบาดนี้
นี่ครับ
พากันนั่น
<laughs> นะครับพี่น้อง
ตกลงกันเนาะเว้ากันเลยว่าตกลงกันห้ามค้านมาอยู่นี่ห้ามค้านมีงานเราก็เฮ็ด
เอาตกลงว่าเออ อืม สำคัญ บ่มีก็นอน
บ่มีงานเราก็นอนเท่านั้น
งาน
มีมีเท่านั้นครับ
งานงาน งานที่ให้เฮ็ดบ่แม่นงานอย่างอื่นเดะ แบกหมอน
<laughs> ไปอย่างเดียวแต่อยากยามเรามีงานอย่าค้าน
แม่น อย่าคร้าน
มันสิเฮ็ดให้
แม่น
เจ้าของอึดงานอ่าตกลงกันแล้วเดะแต่ว่าคันเป็นอีกอะ
อืม ต้องเรื่องกันนั่นเดะว่าซั้นแหม ก็
ได้นี่เอา
ไล่หนีล่ะยามนั้นก็เบิ่นเอามาอีกคือเก่า ฮู้ อันเก่าตัวนี้ <laughs> อันเก่าตัวนี้
<laughs> อันก็ เว้านัวหัวม่วนพี่น้องจั่งใดก็ถิ้มปากันบ่ได้ดอกเคยอยู่นำกัน
<laughs> แม่น แม่นนะครับ
เคยอยู่นำกัน
เอามาอยู่นำกันนี่ล่ะ ผู้ลางคนถามว่า เอ้า ใหญ่เป็นตาฮากหรือว่าเล็กขี้กระตือกแปร มาอยู่นำแม่ลำเภานำมาอยู่ลุงที่ว่านำแม่ลำเภาติว่าซั้น บ่ หมู่ผมนี่แหละนำก้นมา
มันมาก่อน
<laughs> เห็นมาก่อน
มันมาก่อนพี่น้อง
เอา
เอากินกินก
เอาเอากินลูกกินกินิ
น
อะ
มาแล้วครับกินข้าวครับ
อ่า มาพี่น้องครับกินข้าวนำกันบาดนี้กินแล้วจะได้เดินทางไปนำกัน
เดินทางจะไปนำกัน
ทำธุระ ทางพุ่นนะครับ ไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งทางพุ่นเนาะ เล็กเนาะ ไปเก็บบรรยากาศ คนน้อยเตรียมอาหารไปพร้อมเด้ สิไปโชว์ฝีมือให้อันน้องชายเพิ่นเบิ่งให้ครูแพนเบิ่ง
<laughs>
เพิ่นเอาหยังไปเฮ็ดสู่พี่น้องเขาเบิ่งสู่อ้ายสู่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
รอติดตามตอนต่อไป
รอติดตามนะครับตอนนี้เราก็กินข้าวไปนะครับ กินข้าวกินลูกกินกิน กินคำใหญ่ๆให้มันใหญ่ทันกัน สองสามวันจังแต่งงานเด้อน้อง เด้อน้อง เด้อน้อง
<laughs> แตะเตยตอนนี้
<laughs> เตยนะ
<laughs>
เอาเป็นหมอลำต้องเตย
พูดแต่แต่
<laughs> นะครับ ปิ้งไก่นะครับ พี่น้องอาหารบ้านเฮานะครับ
ตามแยกไดโนเสาร์
คิดฮอด
ง่ายๆครับง่าย
อืม เดี๋ยวถาม
หม้องขึ้นชื่อลือชาเดะนี่
แม่น
ๆแม่นครับ
เดี๋ยวถามคนน้อยก่อน มื้อคืนนี่หมานนำหมู่บ่
ก็หมานอยู่ครับ
โอ้ พอได้ป่นได้แจ่วอยู่
มาครับ
แต่ว่าเพิ่นฮอกก็มาเทื่อแรก บ่ทันได้ อั่น หมานส่ำผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็
บ่ทันได้ทำ งูหรอกครับ
โอ้ผู้น้อย
ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ
เออ ผู้น้อยก็หมานส่ำผู้น้อย แต่ว่าขยันรอบนี้ขยันคักอีหลี
ได้ได้ได้
บอกหยังสิคือลีลาการแสดงโอเคเลยนะครับสฝนมาอย่างดีเดะ ฝนคือจั่งอันหยังก่ออั่นฝนทั่งให้เป็นเข็มเพิ่นเอิ้นแหมเหล็ก
เนี่ย
เหล็กตู้ๆเอามาฝนให้มันแหลม
วานฝนธนสุนทร
นะครับ บ้า <laughs> กินข้าวนำกันขยันเพิ่นออกกับตาอ้วนเพิ่นนะครับเพิ่นออกกับตาอ้วนเพิ่นนะครับพี่น้อง
กันเด้อกันเด้อ
กับแม่ต้นเพิ่นแซ่บบ่แม่
เห็นเขาเจ้าก็ตก
บักถั่วพูพี่น้อง ถั่วพูกับผักกาดจอง กินกับตำบักหุ่งตำบักถั่ว
ปลาแดกนัว
ปลาแดกนัวบ่ลูกเพิ่นใส่ปูดองค์นำบ่หึคันเว้าเรื่องปูดองค์คิดฮอดพ่อหวัง
ปูดองปูดอง
แน่น้ำลายไหล
ปูดอง
ปูดอง
<laughs> ปูดองค์ <laughs> คิดฮอดพ่อหวังเพิ่นกำลังสิเฮ็ดบ้านใหม่ตั่ว
อืม
ถามแม่ดูกอยู่
คักคักคัก
โอ้ดีใจนำเด้อแม่เด้อ
คนที่งนขวางอยู่
ดีใจนำพ่อครับนะครับ ดีใจนำนะ
พ่อที่มุงพ่อที่มุ่งไม่ดิพ่อ
บ่แล้วม้างเฮ็ดหลังใหม่
อืม
โอ
เลย
หลังใหม่
้
อืม
เฮ็ดใหญ่คักกว่าคู่ใหญ่พุ่น
อืม
โอ้
ดีใจนำเพิ่นอยู่เฮิ้นดีใจฮ่อมฮ่อมอยู่
<laughs>
<laughs> สิได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ นะ
แต่ว่า
มีโอกาสไปทางพู้นสิเยี่ยมยามถามข่าวให้ให้ให้ฉีดยาครบทั้งสองเข็มก่อนพี่น้องนะครับให้ฉีดยาครบก่อนนะครับ
มีโอกาสไปไปอยู่หรอก
ฉีดยาครบก่อนก็สิป้องกันไว้ก่อนแล้วสิใส่หมวกกันน็อกเอาดอกสิบ่ใส่
งาน มันติด มันติดมันก็นี่คือเก่าแต่เฮา
มีโอกาสดีได้คือเก่าครับ
ขอแต่ อย่ากาดตก
แม่นบ่โอ้ต้องต้องถามคนน้อย
แม่นครับ
คนน้อยฉีดเข็มที่สองเป็นจั่งใดอาการ
เหยียบครับ
เกือบ
อย่าไป
เกือบไข้
อย่าไปจองวัดครับ
<laughs> มันปวดแรงติหรือเป็นจั่งใด
มัน
มันเป็นจั่งใด
มันไข่ครับ
โอ้มันไข้นั่นล่ะเพิ่นว่ามันถูกยาตั่วนั้น
เขาก็ว่า ฉีดฉีดเข็มสอง เข็มสามเจ็บมันได้ฉีดก็มาลิ้นนะ
<laughs> พอละคนน้อยน่ะสองเข็มก็พอป้องกันเอา
แม่น
ร่างกายมันจะบ่ไหวเอาส่ำนี้ล่ะอืม
ร่างกาย ค่อยเป็นค่อยไปหั่นล่ะ
อืม
แต่ขอตั้งแต่เราได้
คัน แม่น
เราได้อันอิหยังก่อนสองเข็มก่อนอันดับแรก
เออสองเข็มเราก็ป้องกัน
ได้สองเข็มก็สบายใจแล้วครับพี่น้อง
ว่าว่าว่าเราสิ
ปิดปิดดังเอา
ติดบ่ติดติดคือเก่าคันเรากาดตก
ติคือจั่ง โอ้ โอ้ข้อยใส่หมวกกันน็อกเอาก็ได้ดอกว่าข้อย อันตรายขนาดเลย <laughs> เอ้าคือมุมมืดแหน่จักหน่อยเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เป็น มืดๆอยู่
เออเป็นมืดๆเดี๋ยวขยับมาทางนี้จักหน่อยก่อนถามข่าวถามคราวกันให้พี่น้องเราได้เบิ่งเออทางนี้อยากแจ้งแหน่จักหน่อยโอ้ยโทษทีเลย
แม่น <laughs>
ขอบคุณพี่น้องเรานะครับ อี พี ที่สามกำลังใจเกินความคาดหมายนะครับพี่น้อง
นะครับ
อ่ะที่ที่สำคัญเด้ เป็นประวัติศาสตร์เลยให้ผมบอกจากใจจริงเลยเมื่อคืนนี้ผมเห็นอ่าอ้ายชายทางเมืองนอก โอนเงินค่าเนื้อซอยจุมาให้อาจารย์นักดนตรี สองพัน บาดนี้บอสใหญ่ อีแม่แดงอีพ่อสมานหน้าสำแดง รวมอีกเทื่อแรก หนึ่งพัน บาท บาทที่นี่มี แม่หรือเอื้อยเดี๋ยวผมเป็นผู้เข้าไปเบิ่งมัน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 เบิ่งนำบ่ทันโอนมาอีก สองพัน เป็น ห้าพัน อีแม่แดงก็ประมาณย้านบ่สู้ย้านขายหน้าโอนมาอีก พันหนึ่ง เป็น หกพันสามคน
ป๊า ด การนักดนตรีได้ หกพัน ติเมื่อคืนนี่ป๊า
เกือบเป็นได้งัวได้งัวน้อยเป็นโตพี่น้อง
ดเด้อ
อย่าไปขาดนี้ครับ
ได้ ได้งัวน้อยเป็นโต
<laughs>
สุดยอดเลยนะครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณเด้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อนะ
เลยครับ
เด้อหวังว่า
เป็นสัญญาณที่ดี
อี พี ที่สี่คงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจ จากพี่จากน้องอีพ่ออีแม่เฮาผู้ให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีมาก็บ่ได้กินเฉพาะอาจารย์นักดนตรีเด้
ทุกคน
ร่วมด้วยช่วยกัน
แม่นค่ะ
ทำงานร่วมกันได้กินนำกันเบิดทุกคนเด้พี่น้องขอบคุณเด้บ่ได้ว่าเพิ่นเจาะจงเออให้ซอยจุอาจารย์นักดนตรีจั่งซั้นจั่งซี้บ่บอสเลยว่า
ค่ะ
ปันกัน
ทุกคนทุกคน
กินนำกัน
<chuckles>
เอาซื้อมาร่วมกินกันพี่น้อง หลังจากที่เลิกเลิกแม่นหลังจากที่ที่ที่เลิกเลิกไล่แล้วนะครับพี่น้องเนื้อนะครับพี่น้องป๊าดผมว่ามันเครื่องโตพุ่นล่ะไป
ม่วนว่าซั้น แต่บ่ได้เก็บบรรยากาศพี่น้องเราเบิ่งมื้อคืนคา
บ่ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่ง
คาโน่นนี่นั่นมัน
คือดีใจอ่านางเอกเหมียวก็มาอาจารย์เฉินแม่แด้แม่ลุย
แม่น แม่ลุย
ลุยครับ
ล้วนแล้วแต่เคยอยู่นำกันถามข่าวถามคราวดีใจหลายนะครับพี่น้องนะครับ ดีใจหลาย แต่ว่า อี พี หน้านี่เพิ่นว่าสิมีเซอร์ไพรส์มาอีกอยู่เดะ
แม่นบ่
แม่นมีเซอร์ไพรส์มาอีกอยู่พี่น้องครับที่ตามเร็วๆนี่ที่คือก็เกริ่นๆเมื่อคืนนี่คุยกับบอลหนึ่งนะว่าเกริ่นๆว่าช่วงประมาณอาจจะเป็นอยู่ต้นเดือนที่มานี่ล่ะเอาอีกต้นเดือนก็ประมาณอาทิตย์อาจจะบ่ถึงอาทิตย์นะครับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับเอาขอบคุณพี่น้อง
รอติดตาม
ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ให้ค่าเนื้อมานะครับขอให้ขึ้นไปจากหมื่นเท่าเท่านะครับผมเลยเป็นผู้ตอบคอมเมนต์เอง แต่ว่าเป็นอ่าเฟซของอ่าลำเภาพาเพลินนะครับ
จ้ะ
ผมนะครับพี่น้องนะครับ
อืม
ผมนั่งตอบอยู่หันนะครับนั่งตอบอยู่หันขอบคุณนะครับขอบคุณจากจริง
ขอบคุณ มาลัยออนไลน์จากมาดามยักษ์
นะครับ ลูกสาวมาดามยักษ์นะ
ขอบคุณน้องคิว
น้องคิว
จ้ะ
ขอบคุณไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มนะ
ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณอีแม่เสริม ขอบคุณลูกสาวน้องมะยุรีทองจันทร์ขอบคุณเอื้อไอ้น้องยุงแฟนคลับ
ค่ะ
ทุกคู่ทุกคนของช่องแม่ลำเภาตามแม่ลำเภาจานตายคนน้อย หวังว่าที่นี้ต่อไปเฮาคงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจพี่น้องเฮาตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าวก่อนที่สิเดินทางไปทำธุระผมน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แจ้งข่าวพี่น้องให้รับทราบคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับ